ワン実在する。
ある海賊について話。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นงานนะครับผม WCF นะครับ One Piece มือสองนะครับอ่ะมือหนึ่งนะครับผมโทษทีนะครับผมแต่ว่าจะเป็นงานของล็อตดีมทอยนะครับผมแล้วก็จะมี ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นแมวส้มนะครับผมนะมัน นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนอื่นเนี่ยนะครับผมมันก็จะนะครับเนี่ย นะครับผมเป็นงานดีมทอยนะครับผม นะครับ ก็งานมือสองนะครับผมก็อาจจะมีบางตัวที่มีซีลนะครับผมแล้วก็นะครับบางตัวก็อาจจะซีลไม่มีแล้วนะครับผมนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับผมอันนี้มีทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ มันก็จะเป็นเซตเดียวกันนะครับนี่จะเป็นเซตเดียวกันรวมตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมเอาไว้ข้างบนนะครับ มันก็จะนี้นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกตัวนี้นะครับ จะเป็นเซตเดียวกันนะครับ ก็นะครับก็ ให้ดูประมาณนี้นะครับผมก็คือสภาพกล่องทุกตัวนะครับผมนะครับเป็นมือหนึ่ง นะครับ นี่นะครับมือหนึ่งโอ้โทษทีครับมือหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้นี่ผมจะพูดเป็นมือสองนะนะครับผมอันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับยังไม่ได้แกะนะครับผมแต่ว่า พวกซีลอะไรเนี่ยนะครับผมมันอาจจะนะครับ ไม่ไม่ถึงไอตัวกล่องครับโทษทีไม่ถึงไอตัวกล่องอาจจะแบบมีตำหนิมียงมียับอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับผมเนื่องจากมันทับๆกันนะครับ ขอบคุณครับ